สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่ฝนเซาตกครับพี่น้องเอ้ย โอ้ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกหนักครับเมื่อกี้นี่ โอ้ อันนี้ ขาดเลยครับนี่ รับน้ำหนักบ่ไหวครับ ขาดเลย นี่ รับน้ำหนักน้ำบ่ไหว น้ำหง เพราะว่ามันฝนตกลงมามันไหลออกบ่ได้ครับ ฝนตกแฮงครับพี่น้อง อึ่งออกบ่น้อมื้อแลงนี่ พี่น้องเอ้ย กล้วยกำลังออกดอกครับพี่น้อง กำลังถอดดอกพุ้น นั่น กำลังออกดอก กล้วยเทพพนมครับ กล้วยเทพพนม บรรยากาศดีขนาดครับ หลังจากที่ฝนตกแล้วเรียบร้อย ฟ้าฮ้องหึมๆ ครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ บ่กล้าถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ เพราะใช้โทรศัพท์ในการถ่ายทำครับพี่น้อง ฟ้าฮ้องก็เลยถ่ายได้หน่อยเดียวก็เลยลงไปแล้วครับ คลิปแรก เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งครับ หลังจากที่ฝนตกมากอะ ต้นไม้ต้นไรก็เขียวชอุ่มชุ่มชื่นนะครับเนาะพี่น้อง มีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย ปาดโธ่ บักมี่ไหม โพดโพดแต่ว่าบักมี่ไหม หน่วยใหญ่ครับพี่น้องนี่ ต้นหน่วยใหญ่ มี่เขาเจ้า ว่าสิมากินบักหวดข่าพี่น้องเอ้ย เหี่ยวเบิดแล้ว เหี่ยวหมดแล้ว ตอนมันสุกบ่มากินพี่น้องเอ้ย ตอนมันสุกบ่มากิน ตอนมันเหี่ยวจั่งสิมากิน ก็บ่ได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บักม่วง บักม่วงใหญ่บ่นี่ มะม่วงใหญ่ ฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วพี่น้องบัดทีนี้ หลังจากที่ครึ้มมืดครึ้มไปหนึ่ง พุ้น ไปแล้วพุ้น อาดลาดแล้ว ไคก็บ่ตกนะพี่น้องเนาะ ไคก็บ่ตกครับ วันเมื่อก่อนนี่ โอ้ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อไป อันนี้สวนยายขอ บักพริกลาว อิหยังวะ ขี้กะปอมบ่ ฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วบาดทีนี้ ตกง่ายบ่เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหมากอีหยังนี่พี่น้อง บ่าวยุ่งก็บ่ฮู้คือกันเด้ครับ นี่ บ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่ นี่ หมากอีหยังบุ คล้ายๆ บักแตงนี่แหละครับ คล้ายๆ บักแตง แต่ว่าบ่แม่นบักแตง บ่น่าสิกินได้ดอกมั้ง คืองามแท้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่ แต่ว่ากินบ่ได้ดอก เบิ่งทรงพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้เฮาก็บ่กินเนาะ เมื่อกี้นี่บ่ได้เปิดกันสั่นพี่น้อง ภาพมันก็สิสั่นๆ จักหน่อยเนาะครับเนาะ ขอประทานอภัยครับผมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหลังบ้านครับ ฝนตกมาเป็นได แต่ว่าบ่ดีตั้งแต่คันฝนตกมาจั่งซี้มันหญ้าเกิดแล้วพี่น้องเอ้ย สนุกตัดหญ้าขนาดแล้วครับ คันหญ้าเกิด ฝนตกมาจั่งซี้ โอ้ บักหุ่ง ใกล้สิเบิดหน่วยแล้ว พุ้น ใกล้เบิดหน่วยแล้ว แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ แต่ว่าก็เป็นเพิ่มขึ้นมาอีกอยู่พุ้น หลายหน่วยอยู่ หน่วยน้อยๆ เป็นเพิ่มขึ้นมาอยู่ แต่ว่าดกคักขนาด หุ่งต้นเนี่ย ส่วนมากก็บ่ค่อยตำนะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด็ดใบ เดี๋ยวเด็ดใบแห้งมันออกก่อน ส่วนมากบ่ค่อยตำดอกพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยกินตำมันปานใด ส่วนมากก็กินแต่หน่วยสุก หน่วยสุกมันจั่งหวานแซ่บครับพี่น้อง นี่ต้นผงชูรส ปลูกไว้เฮ็ดกันหน้าดินพังทลาย นี่ น้ำเซาะน้ำไหลมานี่มันก็ดินพังลงไป เลยปลูกกันหน้าดิน โอ้ ตะไคร้งามขนาดเลย เด้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นตะไคร้พันธุ์ใหญ่ครับนี่ ตะไคร้พันธุ์ใหญ่ หัวใหญ่ หัวใหญ่ๆ ข่ากำลังป่ง กำลังป่งหน่อ อันนี้เป็นต้นบักฮุ่ง บ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์ใด เพราะว่ามาหว่านไว้หลายพันธุ์ ซื้อมาจากตลาดก็มี ต้นนี้ก็มี บ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์ใด สับสน นี่ ปลูกไว้สามต้น บ่ฮู้ว่ามันสิออกมาเป็นลักษณะใดเด้ นี่ ปลูกใหม่นี่ สามต้น กำลังใหญ่ มา น้ำล้นฮ้อน เปิดน้ำไว้ตั้งมื้อเช้านี่บ่ โอ้ ล้นตัวนี้ ปิด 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 เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี้พี่น้องเอ้ย เป็นไดฝนตก นี่ก็บักพร้าวบอนไซบ่าวยุ่งครับนี่ โอ้ บ่ได้กรีดหลายมื้อแล้วพี่น้องเด้ บ่ได้กรีดหลายมื้อแล้ว สิบ่ต้นใหญ่ซะบ่นี่ เราต้องกรีดเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าซั่นมันสิต้นสูงเด้ มันสิบ่เป็นบักพร้าวบอนไซให้เด้พี่น้อง กรีดเรื่อยๆ เริ่มงามแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งซุมนี้ก่อน ซุมนี้ วานนี่ก็หดน้ำอยู่ แต่ว่าต้นนี้เนี่ย โอ้ เริ่มสิมีสวดมีทรงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เริ่มสิมีสวดมีทรงแล้ว นี่ เริ่มงามแล้วต้นนี้ งามเลยครับ อันนี้จักเป็นต้นอีหยังเด้นี่ ว่ามันต้นกล้วย กล้วยในแม่นบ่นี่ ที่จริงเอากล้วยในมาเหน็บไว้นี่เด้ เอาในกล้วยแหม มันเกิดขึ้นมาแรกๆ ว่ามันกล้วยใน เบิ่งไปเบิ่งมา เอ้า คือทรงคือบ่คือ คือเป็นต้นหวานอีหยังซะเด้ นี่ โอ้ ต้นนี้ก็บ่ได้กรีด บ่ทันได้กรีด สิได้มากรีดตัวนี้ สิได้กรีดอยู่นี่ นี่ มันเริ่มสิหัดแล้วนี่ ได้กรีดอยู่ กรีดออก บัดทีนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ หลังจากที่ลงไปคลิปแรก ฝนตกนะครับ ฟ้าฮ้อง ฝนตกแฮงก็เลยบ่กล้าถ่ายนะครับ บ่กล้าถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็ลงได้คลิปสั้นๆ เด้ อันนี้ฝนตกแล้วก็เลยมาถ่ายต่อนะครับ ถ่ายต่อก็เลยพาพี่พาน้องย่างเบิ่งต้นกล้วย ย่างเบิ่งต้นบักม่วง ก็มากับต้นดอกไม้ ต้นบักฮุ่ง แล้วก็มาเบิ่งต้นบักพร้าวบอนไซที่เฮ็ดไว้นี่ครับ นี่กำลังงามครับ ต้นกำลังสวย คันแม่นขายก็ขายได้แล้วครับ ต้นนี้ นี่งามแล้ว นี่เป็นบอนไซเต็มโตแล้วครับนี่ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องเอฟซีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังใจนะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้อง สำบายดีครับ สวัสดีครับ